สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกสิงหาคม 64 ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเราเป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตก รายละเอียดการแบ่งวันที่ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทาง Channel นี้กันนะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะมาขอดูพลังงานความรักในฝั่งของคุณเพื่อนๆชาวตุลของเราก่อนเลยนะคะ ว่าในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เรื่องราวความรักที่คุณพบเจอมามันเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรกนะคะ The Strength นะ อาจจะ มีชาวราศีสิงห์มาเกี่ยวข้องนะคะ โอ้ ตามมาด้วย Justice ชาวราศีตุลอาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ได้ด้วยนะคะ 6 ไม้เท้า ไพ่เดทนะคะ อาจจะมีชาวราศีพิจิกมาเกี่ยวข้องและ 8 ถ้วย จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เหมือนว่าเพื่อนๆบางท่านนะคะ อาจจะมีการ จบจากนะคะ เลิกราหย่าร้างแยกทางกับใครมาด้วยนะคะ บางท่านนะอาจจะเพิ่งจบนะคะ อาจจะ เพิ่งทำเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างกันไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี้ย ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ พยายาม ที่จะปรับตัวพยายามที่จะเข้าใจใครคนนั้นของคุณอย่างมากแล้วนะคะ คุณได้พยายามแบบ อย่างที่สุดแล้วนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะ มันก็เหมือนกับว่าบางทีคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่ที่ไม่ค่อยลงรอยกัน อาจจะมีในเรื่องของความคิดความ ขัดแย้งอะไรกันนะคะ ทัศนคติอะไรที่มันแตกต่างกันนะทำให้คุณรู้สึกว่าที่คุณเคยได้พยายามมาทั้งหมดทั้งมวลนะ สุดท้ายแล้วอะ ก็อาจจะแบบพอแล้วนะคะ ขอพอแค่นี้เนาะ ขอจบแล้วก็ขอจากไปดีกว่านะ มันอาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นฝ่ายหันหลังแล้วก็เดินจากเขามานะ หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่หันหลังจากคุณไป แต่ไม่ว่าใครจะจากไปนะคะ ก็ดูเหมือนว่า จริงๆแล้วคนที่จากมาเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ถ้าเป็นตัวคุณที่เดินจากมานะ ตัวคุณเองนะคะ ก็จากมาทั้งๆที่ยังรักยังเจ็บนะ แต่ว่าการที่คุณจะอยู่ตรงนั้นต่อนะคะ คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รับการเติมเต็มอย่างที่คุณคิดหรือว่าหวังไว้นะ สิ่งที่คุณต้องการในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีการพัฒนากันไปในทิศทางที่ดี มีความก้าวหน้า มีความมั่นคง มีการเติบโตไปพร้อมๆกัน แต่ว่าสิ่งที่ได้นะคะ บางท่านก็ได้รับความไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นด้วยเนาะ ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอะไรที่มันไม่เท่าเทียมกัน หรือว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนก็ได้ด้วยนะคะ ทำให้คุณตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์นี้ไปดีกว่า แล้วก็พยายามที่อยากจะ move on ไปข้างหน้านะคะ พยายามอยากจะไปพบไปเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เขามีความมั่นคงให้กับคุณได้มากกว่านี้ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เรื่องราวของเพื่อนๆบางท่านนะคะ อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งไปเลยก็ได้นะ บางท่านนะคะ ตัวคุณอาจจะมีคนเก่าๆนะคะ ที่อาจจะเคยคบเคยคุย เคยเป็นคนรักเก่าอะไรกันมาก่อนนะคะ อาจจะมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าการกลับเข้ามาครั้งนี้ มันก็อาจจะมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียมกันอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณเป็นฝ่าย take action อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แล้วใครคนนั้นนะ เหมือนตัวเขานะคะ ค่อนข้างนิ่งกับคุณนะ ไม่ค่อยมีการทำอะไรให้คุณกลับมาบ้างเนาะ เหมือนคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ก็เลยอาจจะมีการจบแล้วก็จากกันไปอีกหนึ่งรอบก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆบางท่านนะ ก็อาจจะอยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานแล้วแหละ เพราะว่าบางท่านนะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานของคุณเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะมีการลาออกหรือว่าจบงานจากที่เก่านะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะจบงานจากตำแหน่งเก่าก็ได้นะ แล้วก็อาจจะได้รับการโปรโมท หรือว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ไปเลยก็ได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะเป็นคนที่ดื้อเนาะ บางทีเขาก็ เอาใจยากนะคะ บางครั้งเขาก็ดื้อรั้นเอาแต่ใจจนคุณรู้สึกว่าคุณแบบ ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ แล้วก็ใครคนนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นผู้ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ เรื่องกฎหมายก็ได้นะคะ เกี่ยวกับทำงานอยู่ในศาลนะคะ ทำงานที่เกี่ยวกับกฎหมายคดีความเป็นทนายความอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะ งั้นเราไปดูในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะคะ ขอดูพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นหน่อยค่ะ ในฝั่งของเขาในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรบ้างคะ The High Priestess นะคะ 1 ดาบ เด็กเหรียญ 1 ถ้วย และ Justice ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ ตัวเขาเอง ก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความยุติธรรมชัดเจนมากขึ้นเหมือนกันนะ เหมือนว่าถ้าที่ผ่านมานะคะ ถ้าคุณนะเป็นฝ่ายที่ take action มาโดยตลอดนะคะ จนสุดท้ายแล้วแบบคุณได้ออกไปจากชีวิตเขาอะเหมือนว่าคุณหายไปจากชีวิตเขาอะ ทำให้ในฝั่งของเขาอะก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับ มันจุกอยู่ข้างในนะ ที่จริงๆแล้วตัวเขาเองอะก็น่าจะรู้นะคะว่าเหตุผลที่คุณจากเขาไปอะมันเป็นเพราะอะไร แต่ว่าตัวเขาอะ เป็นคนที่เก็บอาการมากๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกอะไรให้กับคุณได้รับรู้นะคะ คนคนนี้จริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่รู้เรื่องทุกอย่างนะคะ แต่ว่า แค่เขาไม่พูดแค่นั้นเองนะ และจริงๆแล้วอ่ะตัวเขาเองนะคะ ก็มีความรักมีความรู้สึกดีให้กับคุณมากๆเลยอ่ะ แต่บางทีสิ่งที่เขาแสดงออกมานะคะ มันอาจจะเป็นความ นิ่งเฉยเย็นชาเนอะทำให้คุณแบบ รู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ เราทุ่มเทอะไรให้เขาไป ทำไมเขาก็เฉยกับเรามาก สุดท้ายแล้วก็ตัดใจไปซะดีกว่า แต่พอคุณหายไปคนคนนั้นก็กลับ รู้ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะ ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณมันมากมายขนาดไหน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ถ้ามีการจบจาก เลิกลาหย่าร้างห่างหายกันไป ตัวเขาเองนะคะ ก็มีการมา แอบสืบแอบส่องนะ มาแบบเหมือนอยากรู้นะคะ ความเป็นไปในชีวิตของคุณอยู่เหมือนกันนะ และดูเหมือนว่าตัวเขาเองนะคะ เขาก็อยากจะขอโอกาส จากคุณนะ อีกครั้งหนึ่ง แต่ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เพราะเหมือนเขารู้แหละว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรที่มันไม่ยุติธรรมกับคุณเอาไว้มากๆนะคะ เหมือนว่าเขาเองยังมีความรู้สึกให้กับคุณที่มันยังเอ่อล้นนะคะ เอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจเลยนะคะ บางความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ยุติธรรมไม่ชัดเจนเนาะ อาจจะคบกันคุยกันแบบไม่มีสถานะก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคบกันคุยกันแล้วก็รู้กันอยู่แค่2คนนะคะ ไม่ได้มีการให้สถานะอะไรกัน ไม่ได้มีการมองอนาคตหรือวางแผนอนาคตไปร่วมกันก็ได้นะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงาน outcome นะคะ แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ กับพวกคุณทั้งสองคน จะมีการ take action อะไรกันเกิดขึ้นไหมคะ ใครคนนั้นของคุณเขาจะ take action อะไรบ้างไหม 5 ดาบนะคะ The Magician 8 เหรียญ โอ้ 6 ไม้เท้ามาอีกแล้วนะ 8 ไม้เท้า โอเคค่ะ ดูแล้วนะ การ take action นะคะ มีอย่างแน่นอน เพราะว่าใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาเป็น The Magician นะ เขาเป็นคนที่เก่ง ฉลาด หัวดี มีไหวพริบดี เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเร็วนะ เป็นคนหัวไวด้วยนะคะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ ใครคนนั้นเขาอาจจะ เป็นนักพยากรณ์ อาจจะเป็นหมอดูด้วยก็ได้นะคะ คนคนนั้น เพราะดูเหมือนว่าตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีเซนส์เหมือนกันนะคะ การ take action นะคะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นนะ ในเพื่อนๆนะคะ บางท่านนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้เนาะ แล้วก็พลังงานก็อาจจะสลับกันเป็น vice versa ได้ด้วย แต่ดูแล้วถ้าคุณนิ่งเงียบหายไปจากชีวิตเขา เหมือนว่าเขาเองนะคะ จะติดต่อหาคุณน่ะ มันอาจจะมีการทักหานะคะ แบบกระทันหันฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะ แล้วดูเหมือนว่า คุณกับเขาอาจจะเคยมีประเด็นอะไรกันนะคะ ที่เคยแบบมีปัญหา มีปากเสียง มีความไม่เข้าใจ มีข้อขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นเนาะ ซึ่งตัวเขาเองนะคะ อยากจะจัดการกับปัญหาเหล่านี้แล้วแหละ และก็ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ ที่ผ่านมานะ ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีการกลับเข้ามา แล้วก็พยายามสานต่อความสัมพันธ์กัน แล้วก็มันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ 6 ไม้เท้าอ่ะ เหมือนว่ามันอาจจะมีการให้คอมมิตเมนต์ให้สถานะในความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการเหมือนกับว่าพูดคุยกันถึงอนาคตในความสัมพันธ์นี้ หรือมีการวางแผนอนาคตอะไรร่วมกันนะคะ ว่า กลับมาคบกัน แล้วอนาคตของเราจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะ คือมองเห็นอนาคตมากขึ้นนะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่มีความชัดเจนมากขึ้น อย่างที่ตัวคุณเองนะคะ คิดแล้วก็หวังไว้มาโดยตลอดนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มัน อาจจะต้องมีความใส่ใจกันให้มากขึ้นด้วยนะ มีความสม่ำเสมอนะคะ เสมอต้นเสมอปลายกันด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นชาวสองที่คุณอยากจะทักหรืออยากติดต่อมาหาเพื่อนๆชาวตุลนะคะ คุณจะต้องเหมือนกับว่า ต้องทำทุกอย่างอย่างจริงจังอะพิสูจน์ตัวเองให้ชาวตุลได้เห็นนะคะ ว่าคุณต้องการเขาจริงๆ แล้วมันจะต้องมีความสม่ำเสมอด้วยนะคะ เสมอต้นเสมอปลายเนาะ ถ้าแบบเคยทักเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ มันถึงจะดีนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะเคยพยายามเพื่อคุณมามากแล้วนะคะ ถึงเวลานี้ตัวคุณอาจจะต้องแบบพยายามเพื่อชาวตุลเขาบ้างแล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พลังงานหน้าไพ่มันอาจจะสลับกันก็ได้นะจ๊ะ ไปในทิศทางที่ดีนะ โอเค คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู อาจจะเป็น ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม แล้วก็ ชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ไปต่อค่ะ เราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นกันบ้างนะ ถ้าหากว่าเขาบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า 7 เหรียญนะคะ อัศวินถ้วย อยากมาง้อนะเนี่ย 2ไม้เท้านะคะ เด็กไม้เท้า และ10ดาบ การที่คุณหายไปจากชีวิตเขานะคะ ตัวเขาเองเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจมากนะ เหมือนล้มทั้งยืนนะคะ เหมือนรู้สึกว่ามันอยู่ไม่ได้ไปไม่เป็นนะ ชีวิตที่ไม่มีคุณอยู่ข้างๆนะคะ ตัวเขาอะได้เรียนรู้แล้วนะ แล้วก็ได้รับรู้แล้วด้วยนะคะ ว่าคุณน่ะ มีความสำคัญกับเขามากขนาดไหนเนาะ ชนิดที่ว่าไม่มีคุณเขาเองก็ ทุกข์มากเลยอะ มีแต่ความทุกข์นะคะ มีแต่ความเสียใจนะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาถ้าตัวเขาเองเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่า เหมือนก็เสียใจนะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะคะ บางท่านนะ อาจจะห่างหายกันไปนานแล้วเหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งหายไปจากชีวิตกันละกัน บางท่านก็อาจจะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันมา 1 เดือน 2 เดือน บางท่านก็อาจจะแบบ เป็นปีแล้วนะคะ ที่หายกันไปนะ ดูเหมือนว่า ใครคนนั้นนะคะ เขาก็ยังเฝ้ารอคอย ยังเฝ้ามองดูคุณอยู่จากที่ไกลๆ บางท่านก็อาจจะเป็นรักทางไกลกันด้วยก็ได้นะคะ ตัวเขาเองนะ ยังเฝ้ารอดูคุณอยู่นะคะ ยังเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ ยังอยากรู้ข่าวคราวของคุณอยู่เหมือนกัน แล้วก็เฝ้ารอคอยเหมือนกันว่าคุณจะติดต่อมาหาเขาไหม เหมือนเขาเองก็อยากมาง้อนะคะ อยากมาง้อขอคืนดีนะ อยากจะให้เรานะคะ กลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อ ตัวเขาอยากบอกว่าเขายังอยากไปกับคุณนะคะ ยังอยากไปกับคนเก่าคนเดิมนะ คนที่เคยมีความสัมพันธ์แล้วมันยังค้างคากันไว้นะคะ เหมือนอยากให้คุณมาสานต่อความสัมพันธ์นี้กันนะ แต่เขาอาจจะรอคุณนานแล้วนะคะ ก็ไม่มีท่าทีว่าคุณจะติดต่อมาหาเขาเลยเนาะ มันอาจจะยังเห็นกันอยู่บนโลกออนไลน์บนโซเชียลแอปพลิเคชันนะคะ แต่ดูทรงแล้วนะ ถ้าเขารอคุณนานนะคะ คุณก็ไม่ติดต่อไปหาเขา ฉะนั้นนะคะ การ take action ตรงนี้นะ น่าจะเป็นฝั่งเขานะคะ ที่รู้สึกว่าไม่อยากรอแล้วเนาะ ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักทีดีกว่า ถ้าไม่ทำอะไรเลย คุณก็คงจะหายไปจากชีวิตเขาไปตลอดกาลนะคะ ฉะนั้นตัวเขาเนี่ยแหละจะต้องมีการ take action กลับมาหาคุณแล้วนะ จะต้องแบบทักมาหาคุณนะคะ สุดท้ายแล้วเนอะก็ทนความคิดถึงไม่ไหวนะคะ มาดูฝั่งของคุณบ้างค่ะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไป ถ้าหากว่าคุณบอกอะไรเขาผ่านคลิปนี้ได้นะคะ คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า 5 เหรียญ The Hermit นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันย์ก็ได้นะ The Sun บางท่านอาจจะมีลูกมีบุตรด้วยกันนะคะ The Tower และ 3 เหรียญ สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะคะ คุณอยากบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเหมือนระเบิดเวลาเนาะที่สุดท้ายแล้วนะคะมันก็ต้องระเบิดความสัมพันธ์กันไปอะ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะอาจจะตั้งลิมิตตั้งเวลาไว้กับคนคนนี้เนาะว่าเขาจะจริงจังกับเราภายในเท่านั้นเท่านี้นะคะถ้าเขาทำได้นะคุณก็จะไปต่อกับเขาแต่สุดท้ายแล้วอะ อาจจะแบบมันครบกำหนดลิมิตเวลาที่คุณตั้งไว้แล้วเนาะแล้วเขาก็ ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นตัวคุณเองก็เลย เลือกที่จะ ระเบิดความสัมพันธ์นี้ทิ้งไปนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับมันหมดเวลาแล้วอะเนาะ ความสัมพันธ์บางท่านนะคะก็อาจจะเลิกลา จากกันไปแบบกระทันหันฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเนาะบางท่านก็อาจจะเลิกกันไปแบบงงๆนะคะ บางท่านก็รู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณนะคะต้องเป็นฝ่ายตามดูแลเอาอกเอาใจใครคนนั้นของคุณอยู่ตลอดนะ มันเหมือนกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้ก็เหมือนไกลนะคะอยู่ใกล้กันแต่มันก็ไกลเกินเอื้อมนะ บางท่านนะคะมีกันก็เหมือนไม่มีและไอ้ที่มีอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วยซ้ำนะคะสถานะไม่มีนะ ในบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณเองรู้สึกน้อยใจนะ น้อยใจใครคนนั้นมากๆเหมือนว่าคุณน่ะ ต้องเป็นฝ่ายตามเขาอย่างเดียวแต่เขาไม่เคยเหลียวหลังหันกลับมามองคุณบ้างเลยว่าคุณเป็นยังไงไม่เคยห่วงใยคุณไม่เคยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรคุณเลย เหมือนกับว่าการที่เขามีคุณไว้ เหมือนกับแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณแบบเป็นของตายอ่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่า จะอยู่ตรงนั้นไปเพื่ออะไรนะคะ ไปดีกว่าเนาะอยู่ไม่ไหวแล้วนะคะทนไม่ไหวแล้วนะกับความห่างเหินเย็นชาแบบนี้ที่คุณได้รับจากเขา ก็เลยมีการแบบว่าจบความสัมพันธ์กันไปตัวคุณเองก็เก็บตัวเงียบเลยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณปลีกวิเวกนะบางท่านก็อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยก็ได้นะคะก็เก็บตัวเงียบนะอยู่เงียบๆคนเดียวดีกว่า ในบางท่านนะคะคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในสถานศึกษาเดียวกันหรือว่าทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกันด้วยก็ได้ อาจจะยังพบเจออาจจะยังเห็นหน้ากันอยู่แต่ว่า ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ทักกันไม่มองหน้ากัน อาจจะคุยกันแค่เรื่องงานแค่นั้นนะคะหรืออาจจะแค่แบบ ยังเห็นเห็นกันอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเกิดขึ้น บางท่านคุณกับเขาก็อาจจะมีเพื่อนนะคะ คนเดียวกันหรือว่าอยู่ในเพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านนะก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เวลาที่คุณทุกข์ใจไม่สบายใจนะคะ บางทีคุณก็อาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว บางท่านนะคะ คุณก็อาจจะแบบ พูดคุยกับเพื่อนเนาะ ปรึกษาเพื่อนนะคะ ระบาย ความอึดอัดความทุกข์ใจ ความเศร้าใจอะไรให้กับเพื่อนคุณนะคะ ให้เพื่อนเป็นที่ปรึกษานะ ประมาณนั้น ในบางท่านคุณกับเขาก็อาจจะเคยแต่งงานเป็นครอบครัวมีลูกมีบุตรด้วยกันมาก่อน แต่ความสัมพันธ์ที่มันจบกันไปแล้วนั้นนะคะ ตัวคุณเอง ก็รู้สึกว่า บางทีนะคะ การที่เรามีระยะห่างออกมา การที่ถอยห่างออกมาบ้างมันก็ดีเหมือนกัน มันอาจจะทำให้ทั้งคุณและเขาได้ทบทวนอะไรกันมากขึ้น มันอาจจะทำให้คุณทั้งสองคนนะคะ ได้รู้สึกว่า เหมือนกับ ความห่างไกลมันอาจจะทำให้เราสองคน ได้คิดถึงกันหรือเปล่า อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ตัวคุณนะคะ ก็กำลัง วิเคราะห์อยู่เหมือนกันนะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะยังมีความคิดว่าแบบ ก็อยากจะปรับความเข้าใจกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางท่านก็จบกันไปแบบไม่ค่อยดีนะคะ จบกันไปแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ การที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน บางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันคงเป็นเรื่องที่ยากนะคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะ ประมาณนั้น ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นนักคิดนักเขียน เป็นนักพูด เป็นวิทยากร เป็นนักปรัชญา เป็นคนที่มีความรู้มาก เป็นคนที่ชอบเรียน ชอบศึกษาหาความรู้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีการไปเรียนหรือว่าไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้ในการประกอบอาชีพในการทำงานของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แต่ดูแล้วนะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะ ที่คิดว่าแบบจบกันไปแบบไม่ดีเนอะ คงคุยกันไม่ได้ คงเคลียร์กันไม่ได้แล้วอะ ก็อยากให้เพื่อนๆแบบใจเย็นๆนะคะ ลองคิดถึงสิ่งดีๆดูนะ สิ่งดีๆที่คุณกับเขาเคยมีให้กันนะคะ เพราะว่า ตรงส่วนนี้เนาะ สิ่งที่มันจะเกิดเนี่ย แนวโน้มเนี่ย ใครคนนั้นเขาอาจจะมีการติดต่อมาหาคุณนะคะ แบบกระทันหันฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นการที่แบบเหมือนได้ไปทบทวนกันแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้ว ไม่ได้อยากจะเสียกันไปเนาะ ใครคนนั้นนะคะ เขาก็น่าจะได้ทบทวนหัวใจตัวเองเหมือนกันนะ เราก็เลย อยากจะกลับมาสานความสัมพันธ์ต่อกับคุณนะคะ แล้วก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นนะคะ อย่าเพิ่งคิดลบไปนะ อย่าเพิ่งคิดในแง่ร้ายไปซะทุกเรื่องนะคะ เรื่องดีๆมันอาจจะยังมีอยู่ก็ได้นะคะ มาดูไพ่ Romance Angel ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆ ไพ่บอกว่า heart to heart conversation นะคะ คุยกันหน่อยไหมอ่ะ เปิดใจคุยกันหน่อยไหม ที่ผ่านมาที่มันเป็นปัญหาเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันแบบตรงไปตรงมาก็ได้นะ Getting to know each other แล้วก็ stay optimistic about your love life นะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ บางทีนะ คู่ของเราคนรักของเราก็อาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันนะคะ เหมือนกันมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะ เหมือนกันมากเกินบางทีก็ขัดแย้งกันได้ แตกต่างกันมากเกินไปก็ไม่ดีอีกเนาะ แต่ทีเนี้ยว่าคุณอาจจะต้องเหมือนกับ เรียนรู้นะ เรียนรู้ทำความเข้าใจในกันและกันให้มากขึ้นนั่นเองเนาะ เข้าใจในความแตกต่างของคุณและเขานะคะ พยายามหาตรงกลางร่วมกันเนาะ จะได้แบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ มีความ balance กันเนาะ แล้วก็ขอให้ตัวคุณนะคะ เนี่ยมอง ทุกอย่างในแง่ดีไว้นะคะ มองในแง่บวกไว้นะ แล้วก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในพลังแห่งความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ นะ อย่าเพิ่งไปคิดลบนะคะ หน้าไพ่นี้ การคิดลบ ไม่ได้ ให้ผลดีกับใครนะคะ มันอาจจะทำให้เราเครียดนะ แล้วก็อาจจะแบบทำให้เราเจ็บป่วยได้เนาะ เพราะว่าบางทีแบบ ป่วยกายไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ป่วยใจนี่สินะ มันสำคัญนะคะ ทุกอย่างนะ มันสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ใจของเราเองนะคะ พยายามคิดในแง่บวกไว้นะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ไพ่บอกว่า action ความสัมพันธ์เนี้ย ต้องการการลงมือทำนะคะ มากกว่าการที่คิดไว้แต่ไม่ทำนะคะ มันก็อาจจะต้องมีการ take action อะไรกันเกิดขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าใครคนนั้นนะคะ เขามีการแบบกลับมาง้อคุณ กลับมาติดต่อหาคุณนะคะ ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ เนี่ยดูคลิปนี้จบนะคะ แล้วก็คิดวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยนะ ว่าถ้าคนคนนั้นเขาทักกลับมาติดต่อกลับมากลับมาง้อคุณ คุณจะทำยังไงกับเขานะคะ แต่ขอให้คิดไปในแง่บวกนะ ทุกอย่างนะคะ คิดไปในด้านที่ดีทั้งหมดนะ เพื่อที่ว่าถ้าคุณนะคะยังต้องการคนคนนี้อยู่อ่ะ มันจะต้องแบบมีความคิดสร้างสรรค์อะที่ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์ของเรา มันไม่กลับไปเจ็บแบบเดิม ไม่กลับไปจบแบบเดิมอีกนะคะ ถ้าคิดหรือว่าทำแบบเดิมมันก็จบแบบเดิมนะ ฉะนั้นคุณเพื่อนๆจะต้องแบบ หาวิธีการนะคะ ที่จะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนวิธีการพูด หรือเปลี่ยนการกระทำใหม่นะคะ มันจะได้ผลลัพธ์ที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆบางท่านอาจจะเหมือนกับไป ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกหลักจิตวิทยา ในความสัมพันธ์กับคนรักก็ได้ด้วยนะคะ จะได้นำมา เป็นพลังงานที่ดีเนอะแล้วก็มาเปลี่ยน mindset ของตัวเองสมัยด้วยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะได้กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวก็รบกวนแอดไลน์ ID มานะคะ แอดไลน์มาเท่านั้นนะ ไลน์ ID ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดแล้วก็สอบถามตารางคิวว่างกันได้นะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตาม Facebook Page ของทางช่องด้วยนะคะ ชื่อเดียวกับช่องนี้เลยนะ ชื่อเพจว่า Tarot by Jummy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกดไลค์ Facebook กันไว้ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะของทางช่องเรา แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซาการทำกัวซาหน้าด้วยตนเองที่บ้านนะคะ ก็สามารถทำได้นะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูภาพสินค้าได้ที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะ เราก็แปะตัวลิงก์ของ Facebook ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอ่านรายละเอียดกันได้นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ